สวัสดีครับผมช่างแม็กจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้อยู่กับ Notebook Lenovo Ideapad 330 นะครับผมตัวนี้จะมาอัปเกรดกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มอัปเกรดกันเลยนะครับผม แล้วก็พลิก ข้างหลังออกมาก่อนนะครับผมตัวนี้จะ อัปเกรดก็ต้องเปิดฝาหลังก่อนนะครับ ก็ขันน็อตกันเลยครับผม ขันน็อตให้หมดทุกตัวก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีตัว CD-ROM นะครับผม ก็ขันน็อตตัวนี้ยึด CD-ROM ออกก่อน พอยึดเสร็จปุ๊บถอด CD-ROM ออกนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับผม บอกว่านี่ครับ CD-ROM ถอดออกก่อนนะครับ นี่นะครับผม ถอด CD-ROM พอถอด CD-ROM แล้วก็ จะเปิดฝาหลังได้นะครับ นี่ครับขันก่อนเลยครับผม เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค หลังจากที่ขันน็อตฝาหลังออกแล้วนะครับ ก็ทำการ หามุม ก่อนนะครับ แล้วก็แกะฝาหลัง ออกได้เลยครับผม ขันน็อตไม่หมดนะครับผม ที่ผมจะใช้เล็บผมเป็นการเปิดนะครับ เพราะว่า จะ กะน้ำหนักได้ถูกพอดีผมจะเป็นคนมือหนักก็เลย กลัวจะทำเครื่องลูกค้าเสียหายครับ ต้องกะด้วยมือตัวเอง จะได้ไม่มีปัญหานี่ครับผม ก็เปิดฝาเรียบร้อยครับ แค่นี้ก็อัปเกรด SSD มาแล้วครับผม นี่ครับ SSD ก็สามารถถอดออกมาได้เลยครับ ก่อน จะเปลี่ยนอะไหล่ของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ต้องถอดแบตออกก่อนนะครับผม นะครับ เพื่อไม่ให้เครื่องช็อตนะครับ หลังจากถอดแบตแล้วก็เราจะถอดฮาร์ดดิสก์ก็ดึงออกมาได้เลยครับ ตัวนี้จะไม่มีน็อตยึดนะครับผม สามารถถอดออกมาได้เลยไม่มีน็อตยึดนะครับ ส่วนแรมตัวนี้จะเป็นแรมตัว onboard นะครับติดมาแต่สามารถเพิ่มได้1สล็อตนะครับผม นี่ครับก็สามารถเสียบแรมใหม่อัปเกรดได้เลยครับผมแล้วก็ จะเปลี่ยน SSD ก็ เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยครับ นี่นะครับก็ช่างแม็กก็ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการใช้บริการของทางเราก็ติดต่อที่เพจ Smile IT Service ได้เลยนะครับตรงนี้ช่างแม็กขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ